สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาต้มโค้ง ปลาค้าวแล้วครับเนี่ย ปลาค้าวหรือปลาดุกนี่แหละครับเนี่ย เป็นปลาเกาหลีใต้ครับผม คล้ายๆปลาดุก หรือปลาค้าวนี่แหละครับเนี่ย จะพาพี่น้องมาต้มโค้งแซ่บๆครับ นี่แหละครับเครื่องของเฮาครับ หอมแดงพริกกระเทียมใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับเนี่ย ไปครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ขัวเลยครับผม ไปเลยครับเมื่อกระทะเฮาฮ้อนได้ที่แล้วก็ตามไปเลยเครื่องเฮาครับผม คันส่งบ่เป็นตาเผ็ดก็ ใส่ไปอีกครับพริกแห้งเฮา เพิ่มความหอม แต่ว่าเฮ็ดเผ็ดๆล่ะครับแซ่บดีอันต้มโค้งครับผม ไม่ค่อยรสจัดจ้าน บ่ได้ไปหาตกปลากะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปแล้วเนาะครับเป็นฟ้าเป็นฝน ก็เฮ็ดปลาที่หามาได้ล่ะครับเนี่ย แช่ฟรีซไว้ครับผม บักพริกเฮาก็คั่วไปเรื่อยๆครับ เอาให้ไหม้หอมพอประมาณครับ ไหม้หลายก็สิดำขมอีก นี่ก็สิเป็นการสิได้ที่แน่แล้วครับเนี่ย เริ่มไหม้เริ่มสิหอมแล้ว ก็ลองต้มปลาบ้านเพิ่นเบิ่งดูครับมันสิแซ่บคือปลาบ้านเฮาบ่ แต่ว่าเนื้อมันก็คล้ายๆกันนะครับกับปลาดุกปลาขาว ราคาแพงแท้เด้ครับปลาเนี่ย เกาหลีเพิ่นบ่ค่อยว่าสิได้เด้อครับปลาธรรมชาติ มีแต่คนไทยอีสานเฮานี่ล่ะ <laughs> หากินไป คันหากินยามคืนอยากได้โลดครับนี่ปลาแนวนี้ คนไปเรื่อยๆครับสิได้ที่แล้วครับเนี่ย คันผู้บ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อครับบักพริกนี่เผ็ดแท้เด้เนี่ยฮะ <laughs> คันผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายผู้มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยครับเนี่ย เอานี่แหละครับ ว่าสิโอเคแล้วครับเนี่ยหน้าตาก็พอประมาณแล้ว นี่ครับผม คันไหม้หลายมันก็สิดำสีสันบ่น่าทานครับ หอมพอดีเลยครับเนี่ย เมื่อได้ที่แล้วก็สิตำแล้วครับบัดนี้เนี่ย โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บแฮงซะเนาะบัดนี้เนาะ ใส่เลยครับ พี่น้องครับ ขอโทษด้วยครับเนี่ยลืมขัวฮากผักชีใส่ครับเนี่ย นี่แหละครับอีกสูตรหนึ่งครับ นี่ครับขัวแล้วใส่เลยครับ สำนี้โอเคแล้วครับพี่น้อง เคียงเฮาก็ เอาหยาบๆพอประมาณนี้แหละครับเนี่ย ตามด้วยน้ำมันพืชจังนะครับผม ไปเลยครับเนี่ย น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้เด้อครับ เฮาก็สิมา เจียวเครื่องกันครับผมเพิ่มความหอม ไปเลยครับเพิ่มความหอมไปอีก เพิ่มความหอมความมัน อ๋อครับหอมได้ที่แล้วครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ น้ำในครัวห้องนี่แหละครับผม ใส่เลยคุณ ใส่อีกจักหน่อยนะครับ ครับ ปลายตะไคร้ที่เหลือใส่ไปอีกเลยครับ ใส่ไปเลยครับเฮ้าเกียร์ซ้อนพูนครับผม ตามด้วยผงนัวนะครับเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยครับผม ง่ายๆครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับผม บ่มีสูตรครับผมใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับมะขามเปียก มะขามสมบ้านเฮานี่แหละครับ จัดไปครับ ขันมียอดมะขามอ่อนสมๆนี่โอ้เจ๋วเลยครับเนี่ย อันนี้เฮาอยู่ต่างแดนเนาะครับเนาะก็ต้องใส่ตัวนี้แหละครับไปก่อน รอสักพักให้น้ำเดือดครับ เหมือนน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ จัดไปเลยครับ ไปเลยครับผมลองดูครับปลาบ้านเพิ่นแซ่บคือปลาบ้านเฮาวะ เนื้อก็สิคล้ายกันล่ะครับกับปลาดุกปลาขาวโอ้ยน้ำแห้งคอรอเลยพี่น้อง เต็มหม้อพอรอ ปิดไว้ก่อนครับ ปึ๊บมันก็นะครับโอ้โห ปิดจังน้อยครับ โอ้ยเมียใครแล้วครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดปุ่นนะ ซิมกันนะครับขาดหยัง มักรสชาติแบบใดกับปรุงแต่งได้เด้อครับเนี่ย ขอให้หอมเครื่องแซ่บๆ เขียวครับเขียว บางเดียวจอดเลยครับแซ่บเลยเนี่ยรอให้ปลาสุกก่อนครับเนี่ย ปึ๊บ เป็นได้ครับพี่น้องสุกไปปลาเนี่ย โอ้คงสิสุกแล้วครับเนี่ย ซิมมันนะครับ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆได้รสได้ชาติเผ็ดพอดีครับผม เดี๋ยวใส่ไปเลยครับเนี่ย ขาดบ่ได้ครับเนี่ยผักชีจีนเฮานะครับผมเนี่ยใส่ไปเลย แต่ถ้าพูดมาครับใส่กะเพราก็ได้ครับผมแซ่บเบิด เติมไปอีกเลยครับเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆครับ ปลาบ้านเฮาก็เฮ็ดได้หลายชนิดอยู่เนาะครับปลาต้มโค้งเนี่ย คันบ่ปรารถนาก็ตักออกก็ได้ครับนี่คราบ อันน้ำมันคราบข้าวเนี่ยเอาออกก็ได้ครับเนี่ย คันผู้บ่มักครับ กินก็สิได้บ่มีกลิ่นเนี่ย เฮ็ดง่ายๆครับผมวิธีแรงงาน หลังเลิกงานครับบ่มีโอ คันมักรสชาติใดก็ปรุงแต่งเอาเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดมักเค็มมักแซ่บมักนัว จัดไปตามใจชอบเลยครับ นี่ก็ถือว่าโอเคแซ่บแล้วครับเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ